เคยผัดวันประกันพรุ่งจนไม่ได้ทำอะไรสักทีปะเล่มนี้เป็นหนังสือที่หงพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้เล่มนี้คืออ่านจบแล้วมันดีจริง
เล่ม
เดี๋ยวจะมาบอกต่อว่าเป็นยังไงบ้าง หนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหาทั้งหมด 4 ส่วน เขาจะพูดถึงความกลัวว่าทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง แล้วการที่ทำแบบนั้นส่งผลเสียยังไงบ้าง อย่างคนเขียนก็คือไม่ได้พาลูกไปเที่ยวต่างประเทศเพราะตัวเองไม่พาไปทำพาสปอร์ต การทำพาสปอร์ตคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับคนเขียนนะเขาแบบขี้เกียจไปแล้วมันยากมากสำหรับเขาหลาย ๆ อย่าง ลูกเขาก็เลยอดไปเลยต่างประเทศ คือนอยนะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นกลยุทธ์ในการเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ส่วนนี้สนุกมันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าลองทำ ขอยก 3 อย่างที่หงชอบมาก ๆ ของเล่มนี้ อย่างแรกเริ่มจากการกระทำเล็ก ๆ ถ้าโผบินไม่ได้ก็จงวิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็จงเดิน ถ้าเดินไม่ได้ก็จงคลาน แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องเดินไปข้างหน้า การก้าวเล็ก ๆ แต่ก้าวไปข้างหน้าดีกว่าการก้าวครั้งใหญ่ในช่วงเวลาสั้น ๆ แล้วก็หมดไฟในภายหลัง สามารถโยงไปกับอะไรหลาย ๆ อย่างได้ อย่างเช่นการลดน้ำหนักของหงในตอนนี้ อย่างที่ 2 จัดตารางเวลาเพื่อทบทวนสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงนี่คือหงกำลังลองทำอยู่อย่างในคลิปที่แล้วที่พูดถึงไป
อันนี้
คุณควรวางแผนรายสัปดาห์ให้เป็นนิสัยการทบทวนตัวเองว่าเราวางแผนได้ดีไหมทำตามได้ดีหรือเปล่า
เป็น
อันไหนที่ควรตัดหรือควรทำต่อ อย่างที่ 3 ก็คือควบคุมสภาพแวดล้อมด้วยตัวกระตุ้นแรงจูงใจที่มองเห็นได้ง่าย หรือก็คือการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มองเห็นได้ง่าย อย่างเช่นอยากเป็นคนดีคิดบวก ก็ต้องมีคำคมดีๆ ให้กำลังใจแปะอยู่รอบห้องหรือว่าอยู่ในโทรศัพท์ก็ตาม ต้องวางในจุดที่มองเห็นได้ตลอดเวลาด้วยนะ เราจะได้ไม่ลืม ส่วนที่ 3กำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดี เขาจะพาไปลบความคิดที่ไม่ดี แล้วก็กำจัดความกังวลที่เรารู้สึก ส่วนที่ 4 เป็นส่วนสุดท้ายละทำเรื่องยากๆทุกวัน อันนี้จะพาไปดูเรื่องสำคัญ 5 ด้านในชีวิตที่แบบเราทำแล้วชีวิตเราจะดีขึ้น สุขภาพ เรื่องในบ้าน ชีวิตการทำงาน การเงินส่วนบุคคล ความสัมพันธ์ใกล้ชิด อันนี้ดีนะ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะแก้ ตัวอย่างก็จะเป็นพวกกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ หรือการซ่อมลูกบิดประตูที่พัง ในส่วนของการทำงานก็หมายถึงไฟล์ว่าเนี่ยไฟล์เนี่ยได้ใช้หรือเปล่า หรือไม่ได้ใช้อะไรยังไง เราค่อยลบทิ้งไหม ก็เป็นเรื่องยากๆที่ไม่มีใครมาบอกให้ทำ แต่ว่าถ้าทำไว้มันจะดีขึ้นมากๆเลยนะ คนเขียนถึงก็บอกไว้ว่าภายในเวลาไม่เกิน 6 เดือน คุณจะสร้างความก้าวหน้าได้อย่างมหาศาลในด้านใดด้านหนึ่ง หรืออาจจะหลายด้านก็ได้ โดยขึ้นอยู่กับว่าคุณพยายามและจดจ่อกับมันมากเพียงใด เท่ากับว่าถ้าเราทำตามหนังสือเนี่ยทำแบบจดจ่อพยายามมากๆอ่ะ มันต้องมีสักด้านใดด้านหนึ่งนั่นแหละที่ดีขึ้นจริงๆ อ่านจบแล้วขอขึ้นหิ้ง เล่มนี้ดี ใครอยากเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง เล่มนี้ตอบโจทย์ ไม่ต้องทำทั้งหมด ทำทีละอย่าง แล้วมันจะต่อเอง 2 3 4 จะตามมา ควรค่าแก่การเอาไปเขียนลงสมุดของดิฉันเป็นอย่างมาก เล่มหน้าถ้าอ่านจบแล้วดีจะมาบอกต่อกันอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ